รอลุ้นพ่อหมอแม่นไหม ย้อนคำทำนายท่ามกลางข่าวออกเดททายาทเจียรวนนท์ กำลังเป็นประเด็นเลยล่ะค่ะสำหรับดาราสาวสวยอย่างสาวเบลล่าราณี ที่กำลังมีคนสงสัยในเรื่องความสัมพันธ์กับนักธุรกิจหนุ่ม คุณวิลชวิณเจียรวนนท์ หลังจากที่ได้มีคลิปออกมาว่าได้มีการนั่งร่วมโต๊ะทานอาหารและท่าทางด้วยความสนิทสนม ทำเอาแฟนๆลุ้นหนักว่าคนนี้จะใช่หนุ่มในหัวใจของสาวเบลล่าหรือไม่ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะสาวเบลล่าได้ไปออกรายการสามแซบโดยมีพิธีกรอย่างคุณหนุ่มกรรชัย คุณชมพู่อารยา และได้มีการพูดถึงดวงของสาวเบลล่า เกี่ยวกับเรื่องความรักเอาไว้ว่า สำหรับเรื่องหมอดูก็แล้วแต่ค่ะ หมอดูบอกว่าปีนี้เราจะมีแฟน แต่ว่านี่เพิ่งต้นปีเองก็ยังมีเวลาอยู่ค่ะ ซึ่งงานนี้ค่ะก็มาลุ้นกันว่าคำทำนายของหมอดูนั้นที่บอกว่าปีนี้สาวเบลล่าจะมีแฟน จะถูกต้องตรงคำทำนายหรือไม่นั่นเองล่ะค่ะ